โย่ หันหน้าไปทางนู้น สวัสดีครับเราก็มาแคะหู
น้องยิ่งใหญ่
น้องยิ่งใหญ่ เอ้าน้องยิ่งใหญ่แคะมาเรียบร้อยแล้วนี่ใครแคะให้
ยังไม่ได้แคะ
อ้าวแล้วทำไมข้างในมันเป็นแผลล่ะลูก
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงหูตัวเอง พอยิ่งใหญ่ข้างในหูมันเป็นแผลใครไปเล่นอะไรมัน
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ยิ่งใหญ่ไม่ได้อะไรเลยนะ
หนูเอาอะไรไปแคะเองอะ
เอานิ้วเปล่าเกาเกาแทงหรือเปล่า
อือฮึ
เป็นรอยถลอกเลย
น่าจะอย่างเนี้ยพี่อย่างเงี้ย
เดี๋ยว เขาถ่ายนี่ให้ดู ให้เป็นหลักฐานว่าวันหลังอย่าไปทำเล่นเอง เดี๋ยวเขาจะใช้เสี่ยวมี่
เออใช่ไม่ได้ใช้นาน
แต่ก่อนนะ
เดี๋ยวมีเชื่อมต่อกับโทรศัพท์
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเขาจะให้ตัวเองดู ตัวเองนอนไปก่อนสิเขายังหาโปรแกรมไม่ได้เลย เดี๋ยวเขาหาโปรแกรมได้ตัวเองค่อยเอามือออกมา
เมื่อกี้จะจามแต่ไม่จาม
เพื่ออะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันรู้สึกว่าจะจามแต่แป๊บนึงมันก็หายอาการจามไป
โอ้จริงเหรอ อ้าว
หาเจอไหม
ก็เจอแต่ว่าเขางงที่ว่าทำไม มันโหลดโปรแกรมไอ้นี่ไม่ได้อยู่ เขากำลังมีปัญหาเรื่องไอ้นี่อยู่ มันกำลังเข้าแอปแล้วมันเลือก Wi-Fi ไม่ได้ โอ้ถ่านอ่อนหรือเปล่าวะ
มัน
ไม่มั้งอ่ะ จบข่าว
ค่ะ
ถ่านอ่อน
สรุปต้นถ่ายจากโทรศัพท์แล้วมัน
ไม่ได้ จบ เดี๋ยวเราบันทึกใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
โอ้เวรกรรมที่ไหน
เดี๋ยวเราบันทึกด้านขั้นที่สอน
เดี๋ยวเขาต้องมาเสียบปลั๊กครั้งนี้ก่อนชาร์จแบต ค่อยบันทึกข้างนู้นแล้วกัน
ถ้าเสียงแบบนี้แปลว่าสัตว์เย่ตายแล้วตื้อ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 อย่างเงี้ย
อ๋ออีธรรมก๊อตตัวเองอะเหรอ
อ่ะฮะ
โอ้ยเรามาสนใจเรื่องนี้ของเราก่อนดีกว่า
มันตายแล้ว เลื่อนเสียมมี่เหรอ
เออเสี่ยวมี่มันเขาต้องไปชาร์จแบตแล้ว
โอเคงั้นก็แค่แบบนี้ไปก่อน
ไม่เขาก็อยากให้ตัวเองดูว่าที่ตัวเองเอาเล็บไปขูดหรืออะไรไปขูดเองมันเป็นแผลยังไง
อ๋อเย่จำได้แล้วเย่เคยเอาที่บ้านยิ่งใหญ่มีที่แคะขี้หูและตอนนี้อะไรใหญ่อ่ะก็เอาไป ใส่หูเล่นน่ะน่าจะเป็นรอยของอันนั้นน่ะ
มันเป็นแผลเลยหนูไม่รู้เหรอ เดี๋ยวเขาเอาให้ตัวเองดูถ้ามันเสียบ ชาร์จแบตเสร็จแล้วก็ใช่ ตอนนี้ยังไม่ถึงไอ้ตรงที่ตัวเองว่าแต่ตรงเนี้ยมันมีขี้หูเล็กๆและไอ้ตรงที่เขาว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ ไปแตะให้ตัวเองดูว่ามันเป็นแผล คือตรงนี้ เนี่ย ตัวเองอ่ะมี
เจ็บมากนะแก
ใช่ก็มันเป็นรอยระบมอ่ะ และอีกนิดนึงมันก็จะถึงขอบแก้วหูแล้ววันหลังอย่าไปเล่นอย่างนี้อีกรู้เปล่า ไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดไอ้แก้วหูอักเสบละอาจจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะรู้ไหม
อันนั้นเขาเรียกว่า หูหนวกหรือปะเป็นใบ้
หูหนวกสิไม่ได้เป็นใบ้ เพราะตอนนี้เราพูดได้แล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดหูหนวกแล้วมันจะแย่ไม่ได้ยินข้างหนึ่งก็แย่แล้ว
ได้ยินแค่ข้างเดียว
นี่ไงออกมาแล้วที่ตัวเองอยากแคะออกแล้วมันไม่ออกอ่ะเพราะตัวเองแคะไม่ได้หรอกเพราะมันมองไม่เห็น เข้าใจไหม
เพราะว่าอยากแค่คนเดียว
ใช่ แค่คนเดียวมองไม่เห็นมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ โอ้ยตายละโอเคออก
ชิ้นใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ มันใกล้แผลเขาก็กลัวสิ
ไปหาขี้หูแล้วมัน เผลออยู่ใกล้แผลเหรอ
มันไม่ได้เผลอมันอยู่ใกล้เขาก็ต้องทำเบาๆ งานยาก วันนี้ก็ยากกว่าเดิมเลยนิดนึงเพราะว่าต้อง
เพราะว่ามีรอยทะเลาะ
ใช่แล้วเขาก็แค่ไม่ให้เครื่องมือไปโดนก็อย่างเดียวก็พอละ นี่ไงของยิ่งใหญ่ออกมาแล้ว ว้าวน่ากินมากเลยนี่ไง
เย่
เห็นไหมใหญ่ดีไหม
ใหญ่มาก
นั่นแหละ
มาก
เห็นไหมเห็นไหม อีกนิดเดียวก็จะออกหมดแล้ว ใช่ไหมอันนี้โอ้อันเล็ก โอ้ ยอดเยี่ยม ซิติตี โอ้แต่ละ โอเคมานะเนี่ย โอเคโอ้ไปโอเคจบแล้ว ตอนนี้เราก็จะล้างกันแล้ว
มาถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุด
สนุกที่สุดเอ้าตัวเองชอบขั้นตอนนี้เหรอ วันนี้จะไปสนุกได้ไงตรงขอบแก้วหูมันเป็นแผล
ใช่
เขาจะทำเบามือแล้วกันเราอาจจะลดทอนไปบ้าง งั้นก็เอาไปขูดรอบนอกกับตรงกลางแล้วกัน เสี่ยวมี่ก็ แบตหมดได้ด้วยเหรอ
แบตออนไม่ใช่แบตหมด
อยู่ๆไฟมันก็ไม่ออกเลยปกติพอดึงขึ้นมาปุ๊บไฟมันก็ต้องออกไง สรุปวันนี้เราแค่ได้แต่รอบนอกหูตรงกลางตรงข้างในเราจะไม่ไปยุ่งเพราะว่ามีรอยแผลอยู่ด้านใน เอ้าแล้วใครเป็นคนซื้อที่แคะหูมาให้ตัวเอง
คุณแม่ แต่ที่แคะหูยังไม่ธรรมดาเลย
มันใหญ่เหรอ
มันเป็นพลาสติกมันมีไฟ
ไม่
อ๋อแล้วมันมองเห็นไหม
เห็นอยู่พี่
ไม่หมายถึงไอ้คนแคะมองเห็นในโทรศัพท์ไหม
เห็น ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มันแค่นี้เอง
เอ้าแล้วมันจะไปแคะได้ไง
มัน หูมันกว้างไงไอตัวนี้มันส่องเห็นว่าเราแคะอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่
อ๋อ
แล้วมันก็มีที่คีบแล้วก็มันมีที่เขี่ยที่ใหญ่กับเล็ก อันเล็กจะติดกับตัวเคลื่อนแต่อัน ใหญ่จะไม่ติดกับตัวเคลื่อน
ตอนนี้เขา
ตัวหนีบก็มา
เอาไขมันที่อยู่ตรงข้างหูออกให้ โอ้เดี๋ยวเขาชุ่มสำลีมาสักกระหมุนดีกว่า เดี๋ยวเขาจะทำเบาๆ
ไว้ก่อน
ไป แด โอ้เสร็จผม เอาตรงนี้ออกเอาตรงนี้ออก นี่ไง ขี้ใครขี้ใครก็ขี้คุณนั่นแหละหาว่าขี้ใครอีกเนาะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้สุดยอดไหน เอาเศษผมออก ตรงนี้เอาออกโอเคจบ ต่อไปเราก็ยังจะใช้สำลีอยู่นะครับ
หา
เอาก็สำลีไงเราจะปั่นด้วยสำลี แต่เราไม่ทำแบบเก่าที่จะไปเน้นในตรงขอบแก้วหูเพื่อความสนุกเพราะว่าตรงขอบมีรอยถลอกและเป็นแผลเล็กน้อย
นี้เจ็บกว่า
นี่ไงมันไม่ไปถึงปลายตรงนั้นแล้วดีขึ้นหรือยัง หูไม่อื้อแล้วใช่ไหม
อือฮึ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาปลายนี้จิ้มให้ตัวเองดูนะว่าตรงที่ตัวเองเจ็บอะตรงเนี้ยนึกออกไหม รู้สึกยัง ตรงเนี้ย
เจ็บมาก
ใช่ตรงเนี้ยเป็นแผลอักเสบและถลอกเลย ที่ตัวเองเอาหน้าไปเขี่ยเล่นตัวเองนึกออกยังว่าแค่ปลายสำลีตัวเองก็ยังเจ็บอะ ตอนนี้เขาก็เลยต้องทำแต่ตรงกลางกับข้างนอก เพราะว่าถ้าไปข้างในเดี๋ยวตัวเองบาดเจ็บเดี๋ยวมันไปสีแล้วมันถลอกแล้วมันจะเจ็บ แต่ว่าอีกเครื่องล้างตัวนี้มันดีมันจะทำให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ ดีที่ว่ามัน แต่แผลมันยังไม่ตกสะเก็ดเลยเนี่ยมันเพิ่งไม่กี่วันเองนี่ ตัวเอง ทำครั้งสุดท้ายกี่วัน2 วัน 3 วัน
เนี่ยจำได้ว่าเย่ทำหลายครั้งนะ
หลายครั้ง
นี่อย่าทำลูกเดี๋ยวมันหูจะหนวกได้นะลูก
มันเป็น
พ่อจะเอาไปเก็บไว้เองแล้วมันไม่ใ
มัน ไม่ตกสะเก็ดอะ
ช่ที่ให้เด็กมาอำเข้าใจไหมลูก แล้วยิ่งใหญ่หูหนวกยิ่งใหญ่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะเป็นคนหูหนวกไปนะลูกเข้าใจไหม หูเนี่ยเขาไม่ให้เอาอะไรมาใส่หู ถ้าทำไม่เป็นก็อย่า
เดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ตัวเองดูแล้วตัวเองจะเห็นแผลแล้วตัวเองจะตกใจ
ทำเอง
เพราะว่าเล็บมันไม่น่าจะไปถึงได้เขางงมากเลยเพราะว่าถ้าเล็บก็ต้องเล็บเล็กมากแล้วไว้ยาวแต่อันนี้มันไม่ได้ไว้เล็บ เดี๋ยวเราไปข้างนู้นเดี๋ยวรอไอ้นั่นชาร์จเต็มแล้วค่อยดู
อือฮึ
โอ้ อุ้ยอีแม่ฉัน โอ้ตาย โอ้เที่ยวนี้ลืมอะไรรู้ไหม ลืมปิดแล้วเปิดใหม่ เราก็ถ่ายต่อเนื่องกันไปเลยครับ <laughs> เป็นคลิปแรกที่ถ่ายต่อเนื่อง แต่พอถ้าคลิปมันยาวไปมันก็จะถูกตัดไปเองโดยอัตโนมัติอ่ะ อีกล้องเนี่ยนะเพราะมันทำได้แค่ไฟล์ใหญ่ได้แค่ประมาณ 17-18 นาที มาเรามาเริ่มหูข้างนี้ต่อเราก็มาสำรวจก่อน
เหมือนที่เราเคยดูโมเดลแล้วเขา เอาโมเดลมา3ตัวใช่ไหมเขา
เอาแล้วทำไมข้างนี้ตัวเองไม่ได้แคะหรือว่าแคะข้างเดียวเล่นถนัดอยู่ข้างเดียวเหรอ
อ่าฮะ เพราะข้อนี้มันไม่มีรอยใช่ไหม หรือว่ามีรอย
ไม่มีรอย อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองถนัดมือขวาหรือเปล่าแล้วไอ้ตรงนั้นไม่ถนัด หรือว่าเพราะว่าตัวเองรู้สึกคันแล้วตัวเองก็เลยพยายามไปเกา เดี๋ยวก่อน
ถ้าแหย่คาเกายิ่งอยากจะใช้นิ้ว
ตอนนี้ เหรอ เห็นกันหรือยังเห็นกันมั้ง ก่อนนะขอปรับกล้องก่อน ก็ ยุ่งยากเล็กน้อยแต่ก็พยายาม จะให้แฟนคลับได้เห็น ขี้หูของน้องยิ่งใหญ่ ตอนนี้ผมใช้ตัวเล็กมาแซะแล้วนะครับ วางระนาบไปเดียวกับหูแล้วก็แซะเข้าไปแล้วก็ แซะแล้วก็งัด แซะแล้วก็งัดทำเหมือนชะแลงอะครับ แซะเข้าไปแล้วก็งัดเหมือนทำตะปูอะเอ้า ปัญหาของผมเจอเล็กน้อยโอ้โหทำไมมันแน่นอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะยิ่งใหญ่ ถ้าเจ็บตัวเองบอกเขานะเขาจะได้เบามือลง เอ้า เขาจะหามุมเจอละ จะหามุมคีบมัน เห็นแล้วกันแล้วนะ น่าจะคีบหลุดออกมาทีเดียว
ถ้าคิวหลุดไม่ได้ก็
ก็แคะใหม่อะสิ
<laughs>
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ โย นี่ไง ชิ้นธรรมดาแท้แด เป็นไงเจ๋งไหม
ไม่
เออว่ะ น้องยิ่งใหญ่มีกี่คลิปแล้ววะเนี่ย
หลายคลิปอะถ้าเป็นสอนหูก็หลายคลิปอะ
ใช่แล้วก็จะเอาของน้องยิ่งใหญ่ไปอยู่ที่ไหนไปแคะหูโคตรยากดีกว่า เพราะวันนั้นนะแคะง่ายวันนี้แคะยากละ เพราะว่ามันมี แผล ตรงนี้มีรอยถลอกน้อยเดียวแต่ไม่ได้เป็นแผลแบบข้างนู้น แต่ก็ระบมอยู่ดีอ่ะ ตัวเองขูดแรงมากเลยหรือว่ามันมาก ตัวเองขูดไงขูดเกาๆหรอหรือเพื่ออะไร
อ่าฮะเก่าๆ
มันสนุกเหรอ อ๋อตัวเองขูดออกมามันก็ได้เป็นผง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 อย่างนั้นนะใช่ไหม
อ่าฮะใช่
แล้วก็รู้สึกสะใจแค่นั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้รู้สึก
แล้วมันไม่หายคันได้เหรอ
อ่าฮะ
มันไม่หายคันหรอกมันจะไปหายคันได้ไงอ่ะนี่ลืมให้ดู ลืมให้กล้องดู สุด
สุด
ตอนนี้เขาจะเกามันออกมาครับตอนนี้ที่เป็นสะเก็ดผมก็เกาออกมาเลยนะครับ
สุดละ
ดันเข้าไปก่อนแล้วค่อยเกาออกอะครับ แต่ว่าน้ำหนักต้องเบามือมากกว่าเดิมเพราะว่า น้องมีรอยหูระบม ถึงจะ ไม่ได้เป็นแผลแบบข้างนู้นแต่ก็มีรอยหูระบมอยู่ โอ้โดยเฉพาะตรงนี้ เจ็บไหมตรงนี้ เองไปทำอะไรมันวะตรงเนี้ย โอ้ตายละ กลายเป็นควบแน่นเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมโอ้ตายละได้ละเบาๆเบาๆออกมาละ งัดขึ้นได้แล้วตอนนี้ก็รอแต่คีบ ตอนงัดตัวเองก็เริ่มโล่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวถ้าคีบออกได้ก็จะโล่งแล้ว เป็นไง โล่งไหม ใช่ไหมนี่ไงใหญ่ดีไหม ชอบไหมกินไหม ไม่กิน <laughs> ตัวเองเม้มปากเพื่อ ดูซิมีตรงไหนอีก ตอนนี้เขาถามก่อนด้านในตัวเองคันไหมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเขาไปลองไปเกาดูก่อนนะว่าตัวเองคันหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ขี้หูไม่ใช่ขี้หู อ๋อเจอละ หลังจากดึงขี้หูออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเซลมี่ถ่ายให้ตัวเองดูว่าตัวเองมีแผล มีรอยถลอกกี่จุดในข้างใน ตอนนี้เราต้องทำการล้างเลยนะครับเพราะว่า ด้านในวันนี้ก็ตรงขอบแก้วหูจะไม่ไปยุ่งเพราะว่า มีรอยอักเสบของทั้งสองข้าง ตัวเองโดนน้ำยาแล้วแสบไหม
ไม่
โอเค
น้ำเต็มหูเลย
ก็ให้มันเป็นละลายไขมันไงเพราะว่า ปกติเขาจะเกาให้ตัวเองเพลินๆเล่นใช่ไหมวันนี้เขาจะ เกาแต่รอบนอกแล้วก็ข้างในตรงกลางเขาจะไม่เกานะไอ้ข้างเนี้ยเพราะว่า ตรงกลางมีรอยถลอกและรอยอักเสบอยู่ มันเป็นรอยที่ถลอกแต่ว่า ไม่ได้เป็นเหมือนข้างนู้นแต่ก็เป็นอ่ะ เฮ้ย เสี่ยวมี่ก็กำลังชาร์จอยู่ ตอนนี้เราจะใช้สำลีนะครับ โอ้เจ็บไหมตรงนี้ ไม่เจ็บนะ ถ้ายิ่งใจเอาไอ้นั่นไปแคะเล่นเองอะตอนแคะมันก็ยังไม่เจ็บใช่ไหมพอหลังจากนั้นสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนูก็ต้องระบมนะใช่ไหม หนูไม่รู้สึกเหรอ โอ้สุดติ่งเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราหูเราเป็นแผลบ่อยๆแล้วไปโดนของเหลวหรือว่าความชื้นหรือว่า น้ำที่เข้าไปในหูอะ เราอาจจะติดเชื้อได้นะรู้เปล่า
ติดเชื้อโควิด
ไม่ใช่ติดเชื้อโควิดติดเชื้อเป็นหนองอ่ะ มันจะเป็นแผลแล้วมันจะเกิดหนองมันเกิดการอักเสบอ่ะ อันนี้มันแค่บวมแดงเฉยๆแต่ถ้ามันเป็นแผลเนี่ยเคยเห็นไหมเป็นแผลแล้วเราไม่ใส่ยาแล้วมันเป็นหนองตรงที่แผลถลอกเคยเป็นใช่ไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าแบคทีเรียมันทำให้เป็นหนองอ่ะ เพราะว่าเซลล์มันตายแล้วถูกแบคทีเรียกินก็เลยเป็นหนองอยู่ข้างในเขาเรียกแผลอักเสบแผลติดเชื้อ วันหลังก็ไม่ทำนะ โอ้ยเสร็จผมมาจากไหนอีกเนี่ย โอเค โอ้โห แม่เอ้ยข้างใน จริงข้างในจะแคะได้ยังไง มีอีกเล่ม
คุยกับใครอ่ะ
อ๋อคุยกับตัวเองไง เขาทำอะไรมันไม่ได้ไงเพราะว่าเขากลัวไปโดนตรงแผล โย อ๋อขอบคุณครับวางข้างนอกก่อนเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกนานไหมนี่
พ่อตัดได้ไหม
ตัด
ตัดด้วยอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ คุณพ่อยิ่งใหญ่ตัดด้วยเอ้ยเอาละ โอเค ไม่น่ามีปัญหา
ก็ปั่นเลย
ก็ปั่นอยู่นี่ไงแต่ต้องปั่น เบากว่าเดิมที่เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมดิหัว เรียบร้อย มาตอนนี้อยากดูแผลตัวเองหรือยังไม่ใช่แผลรอยถลอกแดงอ่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเขาจะไปเอาเสี่ยวมี่มา
น่าจะชาร์จเต็มแล้วเนาะ
มองไม่เต็มแต่น่าจะใช้ได้ครับ โอ้ แต่นี่ไงมันมีไฟอย่างนี้ถ้ามันมีไฟอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้
ไฟที่ขอบมันใช่ไหม
ใช่ นี่ไงมันมีไฟละสึบ ปุ๊บแล้วก็มาเปิดนี่ เข้านี่เลยสึบ มาละ
ถือก้อนไว้ก่อน
ตัวเองถือ ใกล้ๆอย่างนี้แล้วก็เอียงมาตรงนี้เอาใหม่ตัวเองถืออย่างนี้แล้วเขาจะได้ให้กล้องดูได้ด้วย
คน มาทางนี้
อย่าพึ่งเดี๋ยวเขาเอาไอ้นี่ออกก่อน เขาดึงปลั๊กไฟก่อนเพราะมันไม่ต้องใช้แล้ว
แบบ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ตัวเองเห็นไหมรอยแดงอ่ะน่ะ แตะหน้าจอแล้วก็ถ่ายวิดีโอ แตะหน้าจอที่เอานิ้วแตะหน้าจอแล้วเห็นกดวิดีโอไหมกด
อันนี้เหรอ
กดเลย มัน record ยังมันมีสีเหลืองๆขึ้นหรือยัง มีขึ้นละ เนี่ยเห็นไหมสีแดงนั่นน่ะ ตอนนี้กดปิดได้แล้วมัน10วิละโอเคตอนนี้เราจะไปอีกข้างหนึ่งนะอยู่เฉยอยู่เฉย อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราทำแบบเดียวกันนะ เห็นตรงใกล้แก้วหูไหม นั่นน่ะรอยถลอกกันน่ะ เห็นไหมเห็นไหม นั่นน่ะรอยแดงทางขวากดหน้าจอแล้วกดบันทึก
เห็นแล้ว เดี๋ยว
วิดีโอ กดบันทึกไว้ วันหลังอย่าเล่นนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันขอบแก้วหูแล้วมัน ถ้าโดนแล้วจริงๆเนี่ยมัน ถ้ามันติดเชื้อมาหูหนวกเลยนะแต่นี่ปิด โอเคเดี๋ยวเราจะให้ทางบ้านดู จบ
ทางบ้านดูด้วย
ใช่ แค่นี้แหละอย่าให้เด็กเล่นเองบ๊ายบาย